ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้อยู่บ้านสวนบ่าวเฮงครับ เบิ่งพี่น้องหลังจากฝนตกครับ ตอนนี้ฝนก็ปล่อยๆ ครับ ครับ สวัสดียามค่ำๆ ครับ FC ทุกท่านครับ พี่น้องที่เข้ามารับชม YouTube ของช่องปลัดขิกลูกอีสานครับ สวัสดียามค่ำๆ ตอนนี้อยู่บ้านสวนบ่าวเฮงครับนี่ หลังจากฝนตกมากัน โอ้โห พี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำขังครับ น้ำขัง น้ำเต็มเลย โอ้ แต่เข้ามานี่มาเห็นนี่ บ่าวเฮงเพิ่นปลูกหมากครับพี่น้อง นี่ครับ หมากเตี้ย พู้นนะครับ ปลูกไปตามแนวฮั้วไปทางพู้นครับ ครับ ยาวเบิดประมาณ 300 ถึง 400 ต้นครับ เห็นเพิ่นว่านะ แต่พอดีมื้อนี้มาค่ำก็เลยบ่ได้ย่างเบิ่งครับ เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งครับ นี่ครับ บรรยากาศค่ำๆ พู้น พี่น้องเอ้ย เบิ่งงามบ่ครับ บ้านสวนบ่าวเฮง เพิ่นเปิดไฟนี่ เป้อ น่าอยู่ครับ นี่ทางเข้าเพิ่นนี่ โอ้ สุดยอดเลย เบิ่งพี่น้อง โอ้ ครับ บรรยากาศน่าอยู่ครับพี่น้อง บ้านทุ่ง เสียงเขียดฮ้องครับพี่น้องเอ้ย นี่ น้ำขังเลยครับ ฝนตกหว่างหนึ่งครับ ถือว่าตกแฮงเติบครับ ก็เป็นผลดีต่อเกษตรกรของเฮาได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ได้มีน้ำใส่นาครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาถ่ายรีวิวบ้านสวนบ่าวเฮงให้เบิ่งครับพี่น้อง ครับ บางคนอาจสินึกภาพว่า โอ้ย บ้านสวนบ่าวเฮงเป็นจั่งใดน้อ นี่แหละครับ ลักษณะตอนค่ำตอนคืน เพิ่นก็เปิดไฟ โอ้ สลัวสลัว สีเหลืองอร่าม คือตามฮั้วนี่เพิ่นลงหมากเตี้ยครับพี่น้อง นี่เพิ่นปลูกหมากเตี้ย เห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกในนี่ครับนี่ ปลูกในทางย่างเข้ามาอีก อ่ะ ติดตามตามไปครับ ครับ อันนี้เป็นสวนหลังบ้านบ่าวเฮงครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่นก็เป็นสระไอ้เลี้ยงปลานิลเพิ่น ปลานิลแปลงเพศ โอ้โห นี่ เบิ่งสปอตไลท์พี่น้อง สปอตไลท์นี่ส่องยิ่งกว่าสนามฟุตบอลพู้นเด้อครับ
มื่นล้มเด้อ หัวแตกไอ้นั่น
ฮะ
มื่นล้มเด้อ
ฝนตกใหม่ๆ มื่นล้ม โอ้ย เพิ่นย้านมื่นล้มครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> เจ้าของ
ครับ
เจ้าของสวน เจ้าของนาเพิ่น เจ้าของเฮือน โอ้ย ขี้โพออกนะเจ้า
นี่กำลังว่าสิตอน ว่าสิต่อสายเอลงระบบน้ำหยด ฝนตก
ใส่สายน้ำหยดเจ้า
นี่วะ สายเอมันใส่สิต่อ
โอ้
ตกมัน
ไอ้นี่นะนี่
แม่น
ไอ้ อ๋อ เจ้าปลูกหมากอยู่นี่นำเลยนี่
หมากวะ ปลูกออกซะดีวะ
โอ้ ปลูกอ้อมสระแล้วก็อ้อมฮั้วบ่
อ้อมฮั้ว ทางรอบรั้วบ้านนั่นนะ อ้อมรั้ว
โอ้ อ้อมฮั้วรอบบ้านเลย นี่ครับพี่น้อง บ่าวเฮงเพิ่นปลูกหมากเตี้ยครับ ปลูกหมากเตี้ยอ้อมสระแล้วก็อ้อมฮั้ว
ตัวนี้เมตร 50
ระยะห่างนะ
เมตร 50
เมตร 50 เมตร 50 ยังคือใกล้กันแท้
แต่มันสมมุติว่า 2 เมตรมันก็ห่างกันเนาะ เมตร 50 มันก็ใกล้วะ
มันเมตรเดียววะนี่
บ่ 2 เมตร ระยะหลุม 2 เมตร
ระยะหลุม 2 เมตร แม่นอยู่บ่
แต่ว่าข้างเสาผม 2 เมตร เพราะว่าปลูกตาม โอ้ เสียงกบฮ้อง โอ้ มีเสียงกบแล้ว วิญญาณ ไอ้หยังก็ คือหยังก็
วิญญาณหยัง
เอ้ย บ่แม่น <laughs> วิญญาณเขาว่า ยินเสียงกบกะ คือหยังว่า คือมันมีจิตวิญญาณเห็นกบจะไปใส่กบนะ
บ่ ว่าแต่จาพนมเขาสิงเจ้า
ฮ้องหลาย
โอ้ เสียงกบ
เต้นอยู่พุ่น
ฮะ ใส่
ใส่ กบกว่าสิออกกันนั่น
ใส่ ใส่ ยังไม่เบิ่งไป
โอ้ ตาย ตาย บักใหญ่เลย
ไปอยู่
พี่เด้ มันเต้นอยู่
ว้าย กบมันเห็นฝนตกเนาะ โอ้ โอ้ กบขี้ตม
โอ้ จะเข้าไปไหน
ฮะ
มันสิออก นั่นวะ บ่เอะไปนั่น กบข่อยนั่น โอ้ บ่ได้ปลดเลย
ใส่อยู่
ท้ายเห็นบ่อยู่นั่น
ใส่อยู่บ่อนใด
เด้ ตอนนั้นตึกนี่มัน
โอ้ นี่เด้
ตำออก
โอ้ เพิ่นสิออกพี่น้องเอ้ย
ไอ้ดูเลยก่อน
กบบ่าวเฮงเพิ่นสิออกนี่ มันแม่นออกไปเบิดแล้วบ่
จังหวะนี่เห็นเรือน้อยอยู่นี่
นี่ครับ โอ้ย
มุดเลย เอ้ย บักตัวใหญ่บ่ตัวนี้
ตัวใหญ่บ่นี่
นี่เจ๊ตึงๆ แม่นบ่ได้นี่
มันบ่กระโดดไปใส่ โอ้ย อุ้ย
มันคุ้นแล้ว มันอยู่ตั้งแต่น้อยเด้ มันคุ้น มันอยู่ ซ้ำกบเลี้ยงเลย
มันอยู่จนคุ้นพี่น้องเอ้ย ให้อาหารมัน กินอาหารกับปลานี่
มันออกไปทางมัน บ่ได้จับไหนไปใส่
ฮะ จับโยนลงสระบ่นี่
เออ มันก็อยู่ในสระนั่น
นั่นแหละมันสิออก จับมันโยนลงไปเนี่ย
ปล่อยไว้หั่นแหละ มันออกไปทาง
ปล่อยไว้นี่บ่
เออ แต่เขามาปล่อยใหม่ก็ได้
โอ้
แต่ว่าผัดเผ็ดแซ่บได้บ่กล้ากิน มันกินบ่ลง มันตัวน้อยโพด <laughs> เอามาเลี้ยงมันแต่น้อยนะ
เอาผัดเผ็ดเป็นหยังบ่าวเฮง เอาผัดเผ็ดซะ
โอ้ ก็แล้วแต่ เอาแต่ละ
เอาผัดเผ็ดซะเป็นหยัง
เออ มันใหญ่ก่อน จะเลี้ยงตัวส่ำผีนะ เดี๋ยวเขาจะตัวส่ำผี นี่เจ้าน้อยนี่ ช่วงมื้อนั้นข่อยว่าแต่กบ ข่อยทดลองว่าสิเปิดเสียงแล้วก็ให้กบมัน โอ้ มันเต้นตึ้งตั้งตึ้งตั้งตำกันมันสิออกกระโดด
บ่
เด้ ต้นหมากข่อยปลูกเป็นบ่ซั่นนี่
บ่ โอ้ ปลูกหมากไว้ตามแนวอันนี้เลยนะ
เออ ข้างนี่
อันนี้สายอันนี้บ่
สาย EA
สายน้ำหยด
สายน้ำหยด ต้นนี้ก็ปลูกข้างเพิ่นเพิ่น
ปลูกเบิดยังนี่ ปลูกแล้วเบิดล่ะ
เหลือทางหน้า
เหลือข้างหน้า
มาสั่งมา 300 ต้นแล้วกัน จะมันคืออะไรกัน ค่อยว่ากันไหม
300 ต้น
ปลูกไว้จะกินยามเจ้าของ ไว้จะกินยามเจ้าของอนาคตนะ
โอ้ อนาคต อนาคตก็สิเฒ่าไปหน้าอยู่เนาะ
เฒ่าไปหน้า เคี้ยวหมากกันเนาะ
โอ้ ก็เคี้ยวหมาก
เป็นยาสมุนไพรอยู่
ครับ อันนี้ปลูกหมากเตี้ยก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่งเนาะ โอ้ยพี่ เดี๋ยวผมเห็นกบอีกตัวหนึ่ง นี่ นี่ นี่
ใส่
นี่
ตัวพุ่นนี่ตัวหนึ่งพุ่นวะ มันตัวไหนด้วยกันบ่ ให้มือ
บ่แม่นพุ่น ตัวนั้นขาวๆ พุ่นพุ่น
บ่ นี่ ก็แม่นอยู่ โอ้ย โอ้ คือหลายเนี่ย อุ้ย
นี่ อู้ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ มันสิหลุดออกนี่
เดี๋ยวมันบอก
อุ้ยนั่น
ไปเขาไปลูกไป มันหาตัวผู้ปล่อยตัวนึงตัวแม่มันอ้วน
ตัวแม่ปุ่น
มันอ้วนตัวผู้มันตัวเดี๋ยวสังเกตกบนี่อันกบตัวผู้เนี่ยมันสิ มีบ่งนี่ขาวๆนี่ มันสิห้องนะ เออกบตัวแม่มันสิอ้วนตัวผู้ ไป
กบตัวแม่
ไปละไปอีหลาไปลงไปข้างล่าง
พูดนะทีมเหาะคือเนาะ
ตัวนึงขาวๆสิ
เออนั่นน่ะตัวหนึงพูดขาวๆทั้งพูน
สังเกตจำคืนจะมานั่งฟังดูมันส่งตุ้มตุ้มตุ้ม
บ่
เทียบบอก
โอ้ อันนี้สระบ่เฮงเลี้ยงปลานิลครับนี่ก็
แน่อยู่
น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วเนาะ
เออ
ฝนตกใส่มื้อนี้
มันก็แค่เนี้ยอยู่มันก็ใส่EM ลงไปเนี่ยใส่หยังลงไปมันก็บ่
หลังจากอันนี้ปลาก็บ่ตายแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวปีใหม่เนาะ
แม่น
ปีใหม่นี่หมื่นโตครับหมื่นกว่าโตนี่ได้ขายแท้แล้ว
บ่ยองดิเห็นมึงบ่
สาวบ่ยอง
ถอนมันหรอบ่
บ่มันเพิ่นก็บ่ทันได้ถอนเลยบ่หยอง โอ้แมงเมามาตัวบ่เพ่งนี่
ฮะ
แมงเมามานี่เปิดเปิดไฟล่อแมงเมาให้ป้ามันกินนี่
เออเหลือมาแล้ว
แมงเมามาแล้ว โอ้
เสียงอึ่งห้องไหม
อึ่งห้องเท่าไหร่
พูดเสียงอึ่งห้องบวกคุณ
บ่
หูข่อยมันดีเลยหากิน
บ่
สั่งงอดงอดงอด
เจ้าห้องเองทั่วนั่น
งอดงอดพูดเสียงกันไหมได้ยินบ่คุณ
สปอตไลท์นี่ยิ่งกว่าสนามฟุตบอลอีกเนาะเจ้าเออแน่นอนมาตรฐานครับพี่น้อง
แมงเมามันลงมาหลายแล้วพอแมงเมามาหลายผมก็ปิดตัวนี้ปุ๊บให้มันลงสระเลย
ให้มันลงสระมันบ่ให้ปลาได้กินเนาะ
ไปล้างมือก่อน
ไปล้างมือซะไป
ไป
โอเค
ย่างตัวกี่ตัวเด้อย่างมึงเนี่ย
โอ้ ครับพี่น้องมื้อนี้มาอยู่บ้านสวนบ่าวเฮงครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่หลังบ้านเพิ่นบ่อนสระเลี้ยงปลานิลเพิ่นปลาเพิ่นก็ตัวใหญ่นะครับ ประมาณ2นิ้วกับ3นิ้วแล้ว ก็น่าสินะหมาสงสัยหมามันสิเห็นกบอีกได้นี่ครับ สงสัยหมาเห็นกบอีกแล้วนี่อีหลีเลยนี่ โอ้ยกบเพิ่นเอ้ยพี่น้อง เออกบมันสิออกนี่บ่เฮง
ตัวใหญ่วะ
ใหญ่แล้วนี่
เออปล่อยมาหาไหนออกไว้แล้วว่าขังไว้แล้ว
ว่า
เดี๋ยวมันแล้ว
โอ้กบ
มีอยู่สี่ตัวห้าตัวนี่แหละตัวใหญ่
ครับ หลังจากฝนตกวันที่นี่กบมันสิออกครับพี่น้องเพิ่นเอากบเอาแต่กบตัวเมียมาปล่อยเนาะโอ้ยจักว่าอีหยังเห็นว่าแต่เจ้าของเป็นตัวผู้โอ้ยเป็นผู้ชาย <laughs> นี่ครับพี่น้องเพิ่นก็ปลูกหมากเตี้ยครับ ตามแนวขอบสระเพิ่นแล้วก็แนวขอบรั้วครับเดี๋ยวอนาคตถ้ามันสูงขึ้นนี่ก็โอ้ยังสวยสวยงามครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศบ้านสวนบ่าวเฮงครับพี่น้องมื้อนี้รีวิวบ้านสวนบ่าวเฮงให้เบิ่งครับยามค่ำยามคืนโอ้สุดยอดบรรยากาศ อากาศตอนนี้เย็นสบายเลยครับ ฝนตก ครับ อยู่แบบง่ายๆ สบายเรียบง่ายครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องที่ไปอยู่ต่างแดนต่างจังหวัดเนาะครับ ที่ไปหาเฮ็ดงานกันก็รักษาสุขภาพครับ ป้องกันโควิดในเด้อ ช่วงนี้ก็เป็นห่วงแต่เรื่องโควิด ไอ้ 19 นี่แหละครับพี่น้อง ก็รักษาสุขภาพกันให้ดี ป้องกันระมัดระวังกันไว้แน่ครับ เป็นขึ้นมามันก็สิยากเนาะ มันบ่ทันมีวัคซีนรักษา ครับ พี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ก็ลำลากันส่ำนี้แหละครับ ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอด ครับผม สวัสดีครับ